สวัสดีครับ พบกับเกษตรกินได้ by นพดลครับ วันนี้ วันที่ ยี่สิบห้า เมษาเอ้ยพฤษภาพฤษภาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะตัดฝรั่งอีกวันหนึ่งครับผม เลยมาถ่ายเพื่อนๆดู เล็กๆก็มีเอ้า ลูกใหญ่ก็มี ตัดทั้งลูกเล็ก ลูกใหญ่ตัด หมด แล้วก็ เล็มยอดไปด้วยนะครับ ตัดไปด้วย เล็มยอดไปด้วย จะได้ไม่เสียเวลามาเล็มตามหลังนะครับ นะครับกิ่งเล็กๆก็เล็มทิ้งไปเลยนะครับ นี่ก็ผู้ช่วย เขาชื่อมะลิ ตามยังหมา ตามปันหมา ได้ไปแล้วสี่ ตะกร้าผลไม้นะครับ วันนี้จะไปสัก ห้าตะกร้าผลไม้ นี่ต้องมาห่อเพิ่มแล้วนี่ครับ ประมาณ เป็นสิบ ตุนต่อไปนะครับ พอดี เข่ง เข่งตะกร้าผลไม้ หมดก็เลยต้องมาเพิ่มเอา เป็นกระสอบใส่ไปก่อน สอบปุ๋ย นี่ต้นนี้ แต่ต้นนี้ยังลาย หมดไหมนี่ห้าตะกร้าหมดไหม อ่า นี่ครับดูไม่ยาก ลักษณะฝรั่งที่มันลูกใหญ่ก็จะเป็น ตรงโน้นตรงโน้น ภาษาโคราชตรงโน้นตรงโน้น จะห้อยตรงโน้นตรงโน้นอยู่นะครับกิ่งก็จะโน้มโน้มลงมาอย่างนี้ลักษณะของลูกที่ เก็บได้นะครับ เห็นไหมอือหือสองลูกนี้ อืมคู่นี้คู่แฝด ขาวจั๊วะ สวยงาม พอดีได้ฝนมาช่วย ครับ ฝรั่งก็เลยรอดชุดนี้ รอด แต่เสียดายชุดที่แล แล้ว
ทิ้งเยอะเลย
เสีย เสียมากกว่าได้นะครับนี่โอ้ดูฉีกถุงดิ แกะถุงดูสิ ไซส์โอ้ สวยงามถ้าได้อย่างนี้แล้ว กำลังฟูครับตอนนี้กรอบนอกนุ่มในเลย ไม่ใช่เนื้อไก่ฉีกนะ อ่ามัน
โอ้ลูกนี้ก็สวย
นี่สวยครับเนี่ยไซส์สี่ลูกโลกำลังสวยกำลังกินได้มาตรฐานนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้นะครับสี่ลูกโล
สี่ลูกห้าลูก
ห้าลูกก็จะเล็กไปนิดนึง ครับพาเพื่อนๆชมบรรยากาศ ตอนเที่ยง ร้อนๆนะครับห่อไม่ทันก็ต้องมาเด็ดทิ้ง ต้องรีบออกครับวันนี้ย่านฝนตก ย่านฝนตก อันไหนๆมาดู อ้อยเริ่มงอกแล้วครับ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี มีสองสายนะครับผมเอาสุพรรณบุรี ห้าศูนย์กับสุพรรณบุรีหนึ่งที่เขาบอกว่ามาใหม่นะครับแต่ว่านะสุพรรณบุรีหนึ่งได้มานิดเดียว ดูโดนฝนปั๊บ งามจริงๆจ้า งามใบจริงๆ ตรงนี้เป็นไงอุ้ย โอเค ผ่านเก็บได้ พอดีต้องถ่าย ถ่ายไปด้วยเก็บไปด้วยไม่ได้นะครับ ครับวันนี้ก็จะไปขายอยู่ที่ตลาดตอนเย็นนะครับตลาดประจำอำเภอด่านขุนทด ไป ใครอยากกินฝรั่ง ไปเจอกันตอนเย็นนะครับเพื่อนๆตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไปนะครับ